This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดี podcast สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คำนี้ดี Vocab Class ในวันนี้ให้คุณได้เรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษกันอย่างเป็นธรรมชาติครับ จากศัพท์ที่เราเจอได้ในธรรมชาตินั่นเองนะครับ กติกาง่ายๆ ถ้าฟังคำนิยามภาษาอังกฤษ แล้วทราบคำตอบทันทีรับ สอง คะแนนนะครับ แต่ถ้าเกิดทายได้จากการฟังคำภาษาไทยรับไป หนึ่ง คะแนน มีทั้งหมด ยี่สิบ คำ และความยากของศัพท์ในวันนี้ ประมาณ ห้า ใน สิบ เท่านั้น ง่ายมากๆ จะว่าไปไม่ใช่ศัพท์ที่ประหลาดพิสดารอะไรเลย เชื่อว่าทุกคนจะได้เต็มกันอย่างง่ายดายนะครับ ลองพยายามตั้งใจฟังคำใบ้ภาษาอังกฤษ แล้วทายศัพท์ให้ได้เพื่อรับคะแนนโบนัสเป็น สอง เท่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย คำที่หนึ่ง A very large area of salt water. A very large area of salt water. ถ้าทายออกรับ สอง คะแนนนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่รู้ฟังคำใบ้ภาษาไทย ไม่ใช่คำใบ้ครับ คำแปลเลยครับ มหาสมุทรครับ Ocean Ocean มหาสมุทรนะครับ A large hole in the side of a mountain or one that is underground. อีกครั้งนะครับ A large hole in the side of a mountain or one that is underground. ท่านนึกศัพท์ออกแล้วรับ สอง คะแนนนะครับ ถ้ายังไม่รู้ นี่คือภาษาไทย ถ้ำครับ ถ้ำ Cave Cave ถ้ำนะครับ An area where there is very little rain and not many plants but lots of sand. ฟังอีกครั้งครับ An area where there is very little rain and not many plants but lots of sand. ถ้ารู้คำตอบแล้วรับ สอง คะแนนนะครับ ถ้ายังไม่รู้ภาษาไทยของคำนี้คือ ทะเลทรายครับ Desert Desert ทะเลทรายครับ A mountain that may throw out lava from a hole in its top. อีกครั้งนะครับ A mountain that may throw out lava from a hole in its top. ถ้านึกศัพท์ออกแล้วรับ สอง คะแนน แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ภาษาไทยของคำนี้คือ ภูเขาไฟครับ Volcano ภูเขาไฟนะครับ Volcano. A wide natural stream of fresh water that flows into an ocean. อีกครั้งหนึ่งนะครับ A wide natural stream of fresh water that flows into an ocean. ท่านนึกคำตอบออกแล้วรับสองคะแนนไปเลย แต่ถ้าเกิดยังนึกไม่ออกภาษาไทยของคำนี้คือ แม่น้ำครับ ง่ายใช่ไหม River แม่น้ำนะครับ River ผ่านไปแล้วห้าข้อ ใครได้สิบคะแนนบ้าง หรือใครได้ห้าคะแนน ไปต่อนะครับ A piece of land that is surrounded by water. A piece of land that is surrounded by water. นึกคำออกไหมครับ ถ้าเกิดนึกออกรับสองคะแนน แต่ถ้ายังนึกไม่ออกภาษาไทยของคำนี้คือ เกาะนั่นเอง ง่ายใช่ไหมครับ Island แปลว่าเกาะนะครับ Island. A large body of water surrounded by land. ตรงข้ามกับเมื่อกี้เลยนะครับ A large body of water surrounded by land. นึกศัพท์ออกไหมครับ ถ้าเกิดนึกศัพท์ออกแล้วรับไปสองคะแนนเลย แต่ถ้ายังนึกไม่ออกลุ้นหนึ่งคะแนนกับคำแปลภาษาไทยนั่นคือ ทะเลสาบครับ ทะเลสาบภาษาอังกฤษคือ lake lake ทะเลสาบนะครับ An area of sand near or at the edge of the sea. นึกภาพตามครับ An area of sand near or at the edge of the sea. นึกศัพท์ออกไหมครับ ถ้านึกออกรับสองคะแนนเลยครับ แต่ถ้านึกไม่ออกหนึ่งคะแนน ตรงนี้ลุ้นเอานะครับ ภาษาอังกฤษของชายหาดคืออะไรครับ ชายหาดคือ beach beach ชายหาดนะครับ Living thing that is not human or plants. Living things that is not human nor plants. นึกออกไหมครับ ถ้านึกออกรับสองคะแนนไปเลยนะครับ เก่งมากๆ แต่ถ้านึกไม่ออกภาษาไทยของคำคำนี้คือ สัตว์นั่นเอง สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่พืช ก็คือ animal animal สัตว์นะครับ A steep rock face, especially at the edge of the sea. A steep rock face, especially at the edge of the sea. ถ้านึกศัพท์ออกแล้วรับสองคะแนน แต่ถ้าเกิดยังนึกไม่ออก ภาษาไทยของคำนี้คือ หน้าผาครับ หินชันที่อยู่ริมทะเล นั่นคือ cliff หน้าผานะครับ cliff ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ สิบ ข้อด้วยกัน ใครได้ ยี่สิบ คะแนน ใครได้ สิบ คะแนน ไปกันต่อนะครับ An arch of different colors seen in the sky when rain is falling and the sun is shining. An arch of different colors seen in the sky when rain is falling and the sun is shining. ได้สองคะแนนนะครับ ถ้าเกิดนึกศัพท์ออกแล้วยินดีด้วย แต่ถ้ายังนึกไม่ออก ภาษาไทยของคำนี้ก็คือ รุ้งนั่นเอง หรือรุ้งกินน้ำนะครับ รุ้งภาษาอังกฤษครับ rainbow rainbow. A large area of land covered with trees and plants. A large area of land covered with trees and plants. เห็นภาพเป็นสีเขียวชอุ่มในบริเวณใหญ่ๆนี้ไหมครับ ถ้าเกิดนึกศัพท์ออกแล้วรับสองคะแนน ถ้ายังนึกไม่ออกภาษาไทยของคำนี้ก็คือ ป่านั่นเอง Forest ป่านะครับ forest. A tropical forest in which trees and plants grow very closely together. ภาพภาพเดียวกับเมื่อสักครู่นี้เลยครับ แต่ว่าแน่นกว่า A tropical forest in which trees and plants grow very closely together. ภาษาไทยคือ ป่าทึบครับ ป่าทึบป่ารกคือ jungle jungle ป่าทึบนะครับ Water, especially from a river or stream, dropping from a higher to a lower point. อีกทีนะครับ Water, especially from a river or stream, dropping from a higher to a lower point. เห็นภาพการไหลของน้ำนี้ไหมครับ ภาษาไทยก็คือน้ำตกนั่นเองครับ Waterfall แปลตรงตัวมากเลยนะ น้ำตกนะครับ Waterfall น้ำตกครับ Visible condensed water vapor floating in the sky. ฟังอีกทีครับ Visible condensed water vapor floating in the sky.
ละอองน้ำที่ลอยอยู่ในท้องฟ้า ก็คือเมฆนั่นเอง ภาษาอังกฤษคือ cloud cloud เมฆนะครับ A natural elevation of the earth's surface. A natural elevation of the earth's surface. ถ้านึกศัพท์ออกแล้วสองคะแนนเลยครับ เก่งมากๆ แต่ถ้ายังนึกไม่ออกแล้วก็ภาษาไทยก็คือภูเขานั่นเองครับ เป็นการยกตัวของเปลือกโลก Mountain Mountain. The part of a plant that is often brightly colored and has a pleasant smell. The part of a plant that is often brightly colored and has a pleasant smell. ส่วนหนึ่งของต้นไม้ที่สีสันสดใสและมีกลิ่นหอมก็คือดอกไม้ครับ Flower Flower. The small, soft, white pieces of ice that fall from the sky. The small, soft, white pieces of ice that fall from the sky. ละอองเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆ นุ่มๆ ที่หล่นลงมาจากฟากฟ้า หิมะครับ ง่ายมากๆ Snow Snow. An area of low land between mountains or hills. คำนี้ไม่ง่ายนะฮะ อีกทีครับ An area of low land between mountains or hills. เป็นพื้นที่ต่ำกว่าที่อยู่ระหว่างภูเขา ก็คือ หุบเขาครับ ภาษาอังกฤษคือ valley Valley คำสุดท้ายแล้วครับ ลุ้นกันหน่อย A land that is covered with grass. A land that is covered with grass. Grass ก็คือหญ้าครับ พื้นที่ที่เต็มไปด้วยหญ้า ทุ่งหญ้านั่นเอง ทุ่งหญ้ามีคำศัพท์ว่า meadow Meadow ยี่สิบ คำผ่านไปครับ ผมแอบเดาว่านะส่วนใหญ่น่าจะได้เกือบหมด แต่น่าจะตกม้าตายกับแค่คำเดียวหรือว่าสองคำเท่านั้น ไหนคำไหนที่ทำให้เราเจ็บใจ เพราะว่า เฮ้ย นี่รู้จักนะ แต่ว่ามันนึกไม่ออกเฉยๆอะพิมพ์บอกไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันหน่อยนะครับ และถ้าคุณติดตามคำนี้ดี podcast มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้ คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม หกพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ฝากติดตามรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือทุกที่ที่คุณฟัง podcast เลยนะครับ แต่บน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกัน YouTube นี่ก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูมีคำมีภาพ มีการพูดคุยกันนะครับ สามารถจะชวนเราคุยให้ข้อแนะนำติชม แนะนำรายการต่างๆได้ทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วย ถ้าเกิดชอบรายการของเรา ฝากกด subscribe หรือว่ากดแชร์กดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมบิ๊กบุญต้องไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.